ก็สำหรับคลิปนี้นะฮะผมอยู่ที่งานออกพรรษานะครับ ซึ่งเป็นงานออกพรรษาที่ใหญ่มากนะครับของจังหวัดสกลนครเลยนะฮะ ก็ถือว่าเป็นงานประจำปีที่จัดทุกปีนะฮะสำหรับช่วงออกพรรษา ก็คือวัน 15 ค่ำเดือน 11 นะฮะ ก็ทุกจังหวัดก็จะมีงานประเพณีออกพรรษาเหมือนกันนะครับ แต่ว่าที่สกลนครเนี่ยเขาจะมีงานประเพณีหนึ่งชื่อว่า แห่ปราสาทผึ้งนะครับ ปราสาทอย่างที่เราเห็นอยู่นี่นะฮะก็คือทำด้วยขี้ผึ้งนั่นแหละฮะก็เลยเรียกว่า แห่ปราสาทผึ้งนะครับ ก็จะทำเป็นรูปร่างเหมือนกับตัวปราสาทเป็นวัดเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเป็นวิมานจำลองแบบสวงสวรรค์ในความเชื่อแบบพุทธศาสนานะครับ ก็ถือว่าเป็นงานเด่นงานหนึ่งของจังหวัดสกลนครเลย เรื่องประวัติความเป็นมาเนี่ยเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง ตอนนี้ชมภาพบรรยากาศนิดนึง อันนี้ผมไปถ่ายตอนช่วง งานออกพรรษาวันแรกเลยนะครับของสกลนครตอนปี 57 นะครับ ก็ที่ผ่านมานี่เองนะฮะครับผมกลับมาได้ไม่กี่วันนี้ผมก็รีบตัดคลิปขึ้นให้ดูภาพบรรยากาศกันเลยนะฮะ อันนี้ก็จะมีเขาจะมีลักษณะเป็นทำเป็นขบวนแห่นะมากันทุกอำเภอ เลยว่างั้นนะครับ แล้วก็รถปราสาทผึ้งเนี่ยจริงๆแล้วเท่าที่ดูในงานเนี่ยถ้าใครไม่เคยมาเนี่ยจะเห็นว่ามันจะมีอยู่2แบบแบบที่เป็นแบบโบราณ อันนี้จะเป็นแบบโบราณนะครับ จะเห็นว่าเป็นปราสาทผึ้งแบบโบราณ ก็จำลองความคิดวิธีคิดแบบโบราณนะครับ ก็จะแตกต่างจากที่เราเห็นปัจจุบันนิดหนึ่งนะฮะจะเห็นว่าใช้เทียนใช้ขี้ผึ้งเหมือนกันในการประดับตกแต่งคือทำเป็นดอกไม้ทำเป็นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ประดับบนหยวกกล้วยวัสดุธรรมชาตินะฮะแล้วก็รูปร่างปราสาทอาจจะไม่ได้ใหญ่นักนะฮะเป็นรถเกวียนเล็กๆนะครับ พอมายุคปัจจุบันนะครับจะเป็นลักษณะนี้อย่างที่เราเห็นนี้จะเป็น รถขบวนแห่คันใหญ่เลยนะครับแล้วก็ทำเป็นปราสาทจำลองแบบใหญ่ๆเลยนะฮะจำลองแบบว่าเป็นเหมือนสวงสวรรค์นะฮะ แล้วก็ด้านล่างเป็นพื้นมนุษย์เป็นชั้นมนุษย์โลกว่างั้นนะข้างบนเป็นสวรรค์ นะฮะ ให้ดูการแกะสลักการทำเทียนทำขี้ผึ้งชัดๆนะฮะเขาจะจำลองมาสวยงามมากนะครับ เหมือนกับเราเห็นโมเดลจำลอง ของวัดใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แล้วความสนุกสนานไม่ได้มีแค่นั้นนะครับความสวยงามนี่ขบวนแห่ต่างๆเนี่ยก็จะโชว์เอา วิถีพื้นบ้านวัฒนธรรมมาแสดงจัดแสดงด้วยนะครับก็อยู่ร่วมในขบวนแห่ด้วยนะครับเพราะว่าที่สกลนครเนี่ยเขาจะมีเขาเรียกว่าเหมือน ชนเผ่านะครับหลาย คนหลายพื้นที่เลยนะครับที่มารวมตัวกันอยู่ที่จังหวัดสกลนครในแถบ พื้นบ้านอีสานเราเนี่ยนะฮะก็จะมีวิถีชีวิตที่มีเอกลักษณ์แตกต่างกันไปในหลายๆชนเผ่านะครับ เขาก็จะมาร่วมขบวนแล้วก็แสดงให้เราดูด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรถแบบ ปราสาทผึ้งแบบเก่าแบบโบราณเนี่ยอันนี้เป็นแบบใหม่ นะฮะ ก็จะเห็นว่าปราสาทผึ้งทุกวันนี้นะครับโอ้โหใหญ่โตอลังการมากนะครับ ผมเคยไปครั้งแรกบอกเลย <laughs> ครั้งนี้เป็นการได้เห็นขบวนแห่ปราสาทผึ้งเป็นครั้งแรกสวยงามอลังการมากๆนะไม่เคยเห็นแบบนี้เลยนะฮะ ก็จะจัดได้ใหญ่มากปกติเราเห็นงานเข้าพรรษานะครับที่อุบลราชธานีเป็นงานแห่เทียน นะฮะ
ที่เราเห็นอยู่นี้เรียกว่าต้นผึ้งใช่ไหมครับ
พอ ออกพรรษา ก็มาดูรถเทียนแต่ไม่ใช่เทียนแบบจุดนะฮะนี่จะใช้แค่ขี้ผึ้ง
เป็นแค่เทียน ประดับ มันเป็นรูปร่างอะไรอะครับ แล้วก็ปักกับ หยวกกล้วย อ๋อแต่ว่าต้องจุดเทียนอะไรอย่างนี้ไหมฮะไม่ต้องอ๋อใช้ถือแบบนี้เลย
ใช้เทียน เสียบไม้เสียบ
อ๋อ
ทำเป็นต้นจะเรียกว่าต้นผึ้ง
อ๋อโอเคนี่ครับ
ก็ของหลายอย่างนะครับก็ทำมาจากขี้ผึ้งมาจากเทียนนะมาประดับตกแต่งรถรวมทั้งดอกไม้ด้วยนะฮะ แต่ละ อำเภอแต่ละพื้นที่นะฮะแต่ละวัดเนี่ยเขาก็ทำ ซุ้มทำรถขบวนแห่ได้อย่างอลังการมากนะครับ อย่างที่เห็นนะฮะนี่จะเป็นบรรยากาศในงานก่อนเริ่มขบวนแห่ เขาจะเริ่มแห่กันประมาณสัก 6:30 น.นะฮะตอนนั้นผมไปถึงงานประมาณสักบ่าย 3ก็เดินถ่ายรูปไปเรื่อยๆนะครับ ก็นักท่องเที่ยวก็ จะเริ่มมาถ่ายรูปกันแล้วเพราะเขาตั้งขบวนกันแล้วนะครับ เนี่ยจะสังเกตว่าความสูงของคนนะครับกับตัวปราสาทผึ้งนี้สูงมากทีเดียวนะครับปราสาทผึ้งเนี่ย เรียกว่าถ้าจะทำนี้ต้องใช้เครนในการต่อในการแบบตกแต่งเลยนะฮะ ต่อนั่งร้านได้เลย อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศในงานนะครับ งานนี้ก็จะจัดในกลางเมืองสกลนครเลยนะครับ นี่ครับบรรยากาศภายในงานนะครับ อันนี้ก็บริเวณหน้าประลัมพิธีนะครับ นั่นจะเป็นขบวนแรกเลยนะฮะ ที่จะเดินเข้าสู่ตรงนี้ครับตรงหน้าประลัมพิธีคือตรงนี้นะครับเดี๋ยว 6:30 น.เขาจะเริ่มขบวนกันละ บรรยากาศตอนกลางคืนก็จะมีการแบบเปิดไฟด้วยนะสวยมากเลย เดี๋ยวรอชมตอนภาพบรรยากาศตอนหัวค่ำนะครับ การแห่ปราสาทผึ้งจังหวัดสกลนครครับ